ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องหนึ่งกระบี่หาญท้าสวรรค์ต้วนหลิงเทียนลงมือ ด้านบนหัวเขาน้ำทะเลปั่นป่วนพร้อมกับวิถีกระบี่ไร้ขีดจำกัดพุ่งออกไปและแสงที่สว่างจ้าอย่างกับดวงดาวพลังของมันน่ากลัวราวกับการโจมตีเดียวก็ทำลายทุกอย่างได้ลำแสงกระบี่พุ่งเข้าใส่ยู่ลั่วเหอที่กำลังหนี สายตาที่เย็นชาของต้วนหลิงเทียนแฝงไปด้วยความคาดหวังตราบใดที่เขาฆ่ายู่ลั่วเหอได้เขาจะได้แผนผังการสร้างชีวิต แผนผังการสร้างชีวิตที่มีเขตแดนภายนอกและในโลกหมื่นโลกามันคือที่ที่บ้านเกิดเขาอยู่ใครบ้างที่ไม่อยากกลับไปที่บ้านเกิด เขาต้องการแผนผังการสร้างชีวิตไม่ใช่เพื่อบ่มเพาะวิธีเสียสละแต่เพื่อดูว่าบ้านเกิดเขายังอยู่หรือไม่ถ้าไม่อยู่มันจะซ่อมแซมกลับมาได้หรือไม่ เขาคิดถึงวัยเด็กของตนเองยังไงเสียในโลกหมื่นโลกาและเขตแดนภายนอกก็ถูกสร้างขึ้นมาโดยแผนผังการสร้างชีวิต ต่อต่อไม้ทวแหวนนอนหนูหลิงเทียนหากข้าไม่ได้บาดเจ็บเจ้าคงไม่กล้าที่จะลงมือเช่นนี้ ยู่ลั่วหัตถคอกออกมาเขายังหนีต่อด้วยความเร็วแสง ในเวลาเดียวกันลำแสงกระบี่ก็พุ่งออกไปรับลำแสงกระบี่ของต้วนหลิงเทียน ตอนที่ลำแสงกระบี่ทั้งสองปะทะกันพลังอันน่ากลัวก็ระเบิดออกมาทำให้น้ำทะเลกระจายจนเกิดน้ำวน สุดท้ายลำแสงกระบี่ก็โดนทำลายไปทำให้ยู่ลั่วเหอที่บาดเจ็บอยู่นั้นกระอักเลือดออกมาแต่เขาไม่ได้หยุดเขายังหนีต่อและโจมตีไปด้วย ต้วนหลิงเทียนเองก็ยังไล่ตามต่อ ในขณะเดียวกันเฉินหมิงห่าวที่ไปที่อาณาจักรเทพสัตว์กับปู่ตนนั้นเพิ่งกลับไปที่บ้านตระกูลเฉินจากภูเขาในโลกหมื่นโลกาเขารับรู้ได้ถึงการสั่นไหวบนเส้นทางของวิถีกระบี่ไม่ไร้ขีดจำกัดชัดแล้วว่ามีคนกำลังใช้พลังของวิถีกระบี่ไร้ขีดจำกัดอยู่ ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่ต้วนหลิงเทียนจะมาถึงเขาคือคนเดียวที่เข้าใจวิถีกระบี่ไร้ขีดจำกัด มีแค่ต้วนหลิงเทียนคนนอกจากโลกของแผนผังการสร้างชีวิตที่หยิ่งทะนงเพียงพอจะทำความเข้าใจวิถีกระบี่ไร้ขีดจำกัด นี่ส่งผลเสียต่อเขามันหมายความว่าเขาต้องแบ่งปันพลังของวิถีกระบี่ไร้ขีดจำกัดมันจะส่งผลต่อความแข็งแกร่งของเขายิ่งกว่านั้นหากอีกฝ่ายใช้พลังจากวิถีมากเกินไปความแข็งแกร่งของเขาก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย พลังงานผันผวนต้วนหลิงเทียนกำลังสู้กับใครกัน ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครที่คุ้นกับวิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดเท่ากับเฉินหมิงห่าวต้วนหลิงเทียนที่เพิ่งเข้าใจวิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดได้ไม่นานนั้นไม่อาจจะเทียบเขาได้ในเรื่องนี้ยังไงเสียเขาก็เข้าใจวิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดมาก่อนต้วนหลิงเทียน เพราะเหตุผลนี้ทันทีที่เขารับรู้ถึงการเคลื่อนไหวที่ผิดปกติเขาก็เดาออกทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น พลังงานของวิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดผันผวนเช่นนี้เขาต้องสู้กับยอดฝีมือควบวิธีอีกคน ถ้าเป็นยอดฝีมือเต๋าเขาคงไม่ใช้พลังจากวิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดมากเช่นนี้ สายตาของเฉินหมิงห่าวดูเย็นชาขึ้นมาเขาหรี่ตาลงในเวลาเดียวกันเขาก็เผยรอยยิ้มเยาะออกมา เจ้าพยายามซ่อนตัวจากข้าสินะ เจ้าคิดว่าจะซ่อนจากข้าไปได้ตลอดชีวิตเลยหรือ เจ้าคิดเจ้าจะใช้พลังวิถีได้มากเท่าที่เจ้าต้องการเลยหรือ เฉินหมิงห่าวเดินทางออกมาจากตระกูลเฉินไปหาที่เงียบๆจากนั้นเขาก็ระเบิดพลังออกมาโดยไม่ยั้งเขาใช้วิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดเพื่อแย่งพลังงานจากต้วนหลิงเทียน ในเวลาเดียวกันความแข็งแกร่งของต้วนหลิงเทียนก็อ่อนแอลงอย่างชัดเจน ยู่ลั่วเหอรับรู้ถึงพลังของต้วนหลิงเทียนที่ตกฮวบลงมาเขาคิดว่าตัวเองจะตายแน่ๆแล้วเขารู้ว่าไม่อาจจะเทียบกับต้วนหลิงเทียนได้เพราะอาการบาดเจ็บไม่คิดเลยว่าสถานการณ์จะพลิกผันเช่นนี้ ตอนที่ยู่ลั่วเหอตระหนักได้ว่าเฉินหมิงห่าวกำลังใช้วิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดอยู่เขาก็หัวเราะออกมา ต้วนหลิงเทียนดูเหมือนว่าวันนี้จะเป็นวันโชคดีของข้า ข้าลืมไปว่าเจ้าไม่ใช่แค่คนเดียวที่เข้าใจวิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดดูเหมือนว่าเฉินหมิงห่าวกำลังช่วยข้าอยู่ ก่อนหน้านี้เขาเดาว่าเฉินหมิงห่าวเป็นคนไล่ล่าเขาตอนที่รับรู้ถึงวิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดหลังจากนั้นเขาก็รู้ว่าอีกฝ่ายเป็นต้วนหลิงเทียนมันไม่ยากที่เขาจะเดาได้ว่าเฉินหมิงห่าวกำลังช่วยเขาเพราะมันจะส่งผลเสียต่อทั้งสองคนที่เข้าใจวิธีเดียวกัน ก่อนที่จะลงมือต้วนหลิงเทียนคิดถึงความเป็นไปได้ที่เฉินหมิงห่าวจะดึงพลังจากวิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดแต่เขาไม่คิดว่าโอกาสมันจะสูงนัก ยังไงเสียหากเฉินหมิงห่าวมาหาเรื่องเขาตรงๆเขาก็สามารถทำแบบเดียวกันได้ตอนที่รับรู้ว่าเฉินหมิงห่าวกำลังใช้วิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดอยู่ สุดท้ายมันจะเป็นวงจรแบบนี้ไม่รู้จบ เพราะแบบนั้นภายใต้สถานการณ์เช่นนี้มันจะดีต่อทั้งสองฝ่ายหากเลือกประนีประนอมกัน ไม่คิดเลยว่าเฉินหมิงห่าวจะทำผิดจากที่เขาคาดเฉินหมิงห่าวกลับดึงพลังงานจากวิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดไป ต้วนหลิงเทียนหากเจ้าไม่หลอมรวมวิธีที่สามเจ้าคงยากจะฆ่าข้าได้ นอกเสียจากว่าเฉินหมิงห่าวจะยอมร่วมมือกับเจ้าแต่ชัดแล้วว่าเขาไม่พอใจที่เจ้าหลอมรวมวิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดขึ้นมาไม่เช่นนั้นแล้วเขาคงไม่ใช้วิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดในเวลาสำคัญเช่นนี้ ยู่ลั่วเหอหัวเราะและพูดขึ้นมา จากนั้นยู่ลั่วเหอก็พุ่งขึ้นไปด้วยความเร็วแสงพุ่งผ่านผิวน้ำก่อนจะหายตัวไป เพราะการเข้ามายุ่งของเฉินหมิงห่าวต้วนหลิงเทียนที่กำลังจะฆ่ายู่ลั่วเหอได้นั้นกลับต้องพบเจอกับความล้มเหลวเขายังไล่ตามยู่ลั่วเหอต่อแต่ก็พอบอกว่าความเร็วเขาด้วยกว่ายู่ลั่วเหอด้วยการที่ระยะห่าวกว้างขึ้นเรื่อยๆสุดท้ายเขาก็เลิกไล่ตามยังไงเสียเขาก็รู้ว่ามันมีแต่ความล้มเหลวที่รอเขาอยู่หากเขาไล่ตามต่อเขาคงต้องรอโอกาสหน้ายิ่งกว่านั้นนอกเสียจากว่างยู่ลั่วเหอจะทิ้งแผนผังการสร้างชีวิตเขาก็สามารถหาตัวยู่ลั่วเหอได้ อันที่จริงเขาไม่ได้ใส่ใจมากกับการฆ่ายู่ลั่วเหอได้หรือไม่เป้าหมายของเขาคือแผนผังการสร้างชีวิต เฉินหมิงห่าว เขานึกถึงคนร้ายเบื้องหลังความล้มเหลวครั้งนี้สีหน้าของต้วนหลิงเทียนหม่นลงสายตาเขาสะท้อนความอาฆาตออกมายังไงเสียเขาก็ไม่เคยไปหาเรื่องอีกฝ่ายมาก่อน แต่อีกฝ่ายกลับมาหาเรื่องเขาเช่นนี้ ถึงยู่ลั่วเหอจะหนีไปได้แต่ต้วนหลิงเทียนก็ยังรับรู้ได้ถึงแผนผังการสร้างชีวิตมันหมายความว่าตราบใดที่ยู่ลั่วเหอไม่ทิ้งแผนผังการสร้างชีวิตไปต้วนหลิงเทียนก็จะหาตัวยู่ลั่วเหอเจอไม่ว่าจะหนีไปไหนก็ตาม ต้วนหลิงเทียนตัดสินใจที่จะหยุดไล่ตามยู่ลั่วเหอไปเพราะเขารู้ว่าตราบใดที่เฉินหมิงห่าวเข้ามายุ่งกับการใช้วิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดเขาคงไม่อาจจะเอาชนะยู่ลั่วเหอได้เพราะแบบนั้นถึงไล่ตามต่อไปก็ไม่มีความหมาย ข้ารับรู้ได้ตอนที่เขาใช้วิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดเขาก็น่าจะรับรู้ได้ไม่เช่นนั้นแล้วเขาคงไม่มายุและใช้วิธีกระบี่ไร้ขีดจำกัดตอนที่ข้ากำลังโจมตียู่ลั่วเหอเขารู้ว่าความแข็งแกร่งของข้าจะลดฮวบลงมา ต้วนหลิงเทียนที่ลอยอยู่เหนือทะเลมองไปทางหนึ่งด้วยสีหน้าที่หม่นลงมันคือทางที่เจียงเทียนเจินเจิ้งจากอาณาจักรเทพสัตว์บอกเขาตระกูลเฉินแห่งภูเขาในโลกหมื่นโลกา ตระกูลเฉินคือกองกำลังที่มียอดฝีมือควบวิถีสองคนหนึ่งในนั้นรวมสามวิถีเข้าด้วยกันได้มันทำให้พวกนั้นกลายเป็นหนึ่งในกองกำลังชั้นนำของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ น่ารำคาญเสียจริงแต่ข้าไม่อาจจะทำอะไรได้ต้วนหลิงเทียนกัดฟันพูดขึ้นด้วยสายตาไม่พอใจนัก ยังไงเสียแผนผังการสร้างชีวิตก็อยู่ในเอื้อมมือแล้วแท้ๆแต่เพราะการเข้ามายุ่งของเฉินหมิงห่าวเขาจึงได้แต่มองดูมันหลุดมือไป ต้วนหลิงเทียนมีสองทางเลือก ทางเลือกแรกคือต้องแกร่งขึ้นอีกด้วยการหลอมรวมวิถีทีสามเข้ากับวิถีกระบี่ไร้ขีดจำกัดมันจะทำให้เขายืนอยู่ทัดเทียมกับยอดฝีมือของตระกูลเฉินไม่ใช่แค่นั้นแต่หากเขาทำสำเร็จเขาจะไม่ต้องถูกดึงพลังตอนที่ใช้พลังวิถีเนื่องจากเขาไม่ได้เข้าใจวิถีกระบี่ไร้ขีดจำกัดอีก แต่กว่าจะทำเช่นนั้นได้ต้องใช้เวลาไม่จำเป็นต้องบอกเลยว่ามันยากกว่าเก่ากับการหลอมรวมวิถีทั้งสามเข้าด้วยกันหากเทียบกับการรวมสอง วิถี ยิ่งกว่านั้นเขาก็ไม่มั่นใจว่าเขาต้องทำเช่นใดก่อนหน้านี้เขาหลอมรวมวิถีทั้งสองเข้าด้วยกันได้ก็เพราะเขาไปยังวิหารแห่งทะเลขมแล้วกระจ่างขึ้นมานอกจากการกระจ่างของเขาแล้ว เขายังได้รับการชี้แนะจากหยงเย่พระศักดิ์สิทธิ์ของวิหารแห่งทะเลขมเขายังได้จารึกควบวิถีมาด้วยองค์ประกอบพวกนี้รวมกันทำให้เขาทะลวงผ่านขอบเขตควบวิถีได้สำเร็จ สำหรับอีกตัวเลือกมันค่อนข้างตรงไปตรงมาต้วนหลิงเทียนต้องหาคนมาช่วยเขาจะรับหน้าที่ในการหาตัวยู่ลั่วเหออีกฝ่ายจะช่วยเขาจัดการกับยู่ลั่วเหอเพื่อชิงแผนผังการสร้างชีวิตมา แต่เรื่องนี้มีปัญหาใหญ่ใครบ้างที่ไม่อยากได้แผนผังการสร้างชีวิต มันยากที่เขาจะหาคนมาช่วยที่ไม่สนใจแผนผังการสร้างชีวิตได้ ต้วนหลิงเทียนไม่ได้รู้สึกว่าเขาสามารถเชื่อใจยอดฝีมือควบวิถีจากอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์วิหารแห่งทะเลขมและเกาะคลังทะเลที่เขารู้จักถึงพวกนั้นจะบอกว่าไม่สนใจในแผนผังการสร้างชีวิตแต่เขาก็ไม่กล้าเชื่อใจพวกนี้มันก็คล้ายกับตอนที่อยู่ในโลกมันมีคนที่บอกว่าไม่สนใจเงินทองแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เช่นนั้น นอกเสียจากคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทเขาก้าวมาเป็นยอดฝีมือควบวิถีเขาก็ไม่อาจจะเชื่อใจใครได้มันหมายความว่าหากเขาต้องการจะได้แผนผังการสร้างชีวิตมาครองเขาก็ต้องพึ่งตัวเอง ดินแดนศักดิ์สิทธิ์นั้นกว้างใหญ่แต่ใช่ว่าจะไม่มีที่สิ้นสุดทว่ามันก็ยังยากสำหรับคนทั่วไปที่จะเดินทางข้ามที่นี่ไปได้ ในพื้นที่ห่างไกลในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหนือทะเลออกไปมันมีเกาะร้างที่เต็มไปด้วยแร่มากมายที่นี่อยู่ในการควบคุมของกองกำลังที่มียอดฝีมือเต่าขั้น สี่ กลุ่มนักโทษถูกจับตัวและบังคับให้มาขุดแร่ที่นี่ ใจกลางก่อร้างชายหนุ่มหน้าตาละไม้คล้ายผู้หญิงส่ายหน้าและบอกกับชายหนุ่มตัวสูงหน้าเกรงขามที่ยืนอยู่ข้างๆเหนียนเทียนเจ้าลำบากแล้วหลังจากที่หลบชะตาที่จะโดนฆ่าโดยวิธีเสียสละมาได้ เจ้าก็ถูกส่งมาจากโลกภายในแผนผังการสร้างชีวิตมาที่นี่จากนั้นพันธมิตรภูเขาก็ส่งเจ้ามาที่นี่มันเท่ากับการขังเจ้าไว้ที่นี่ ต้วนเหนียนเทียนยิ้มออกมาด้วยรอยยิ้มขมขื่นข้าไม่อาจจะทำอะไรในเรื่องนี้ได้ลูกสาวของรองผู้นำของพันธมิตรภูเขา ด้วยชื่อเสียงของนางหากข้าได้แต่งงานกับนางพ่อข้าอาจจะถลกหนังข้าทั้งเป็น หลังจากที่โดนส่งมาจากมิริอเวอร์สต้วนเหนียนเทียนก็ถูกส่งมาที่อาณาเขตของพันธมิตรภูเขาพันธมิตรภูเขามียอดฝีมือเขาขั้นสี่แต่ในสถานที่ห่างไกลเช่นนี้มันก็ถือว่าเป็นผู้ปกครองที่นี่ได้ ทันทีที่เขามาถึงเขาก็อยากสำรวจที่นี่เพื่อจะได้เข้าใจที่นี่ให้ดีกว่าเก่าแต่ตอนที่เขาเดินทางอยู่นั้นเขาก็สะดุดตาลูกสาวของกัวฉิวรองผู้นำของพันธมิตรภูเขา อันที่จริงหน้าตาลูกสาวกัวฉิวก็ไม่ได้แย่อะไรมันแค่ว่าชื่อเสียงของนางค่อนข้างแย่ก่อนที่จะพบกับเขานางเกี่ยวพันกับผู้ชายหลายคนพร้อมกันแปลกตอนที่นางเห็นเขานางก็เริ่มจริงจังกับเขา ไม่เหมือนกับผู้ชายคนอื่นๆที่นางเกี่ยวพันด้วยบางทีคงเป็นรักแรกพบนางพร้อมจะวางมือเพื่อพิสูจน์ความรักกับเขานางถึงกับฆ่าผู้ชายทุกคนที่นางเคยเกี่ยวพันด้วย ต้วนเหนียนเทียนอดไม่ได้ที่จะขนลุกเมื่อนึกถึงฉากนี้ผู้หญิงคนนี้น่ากลัวเสียจริง นอกจากการที่นางเกี่ยวโยงกับผู้ชายหลายคนในอดีตเขาก็ปฏิเสธนางเพราะความโหดร้ายของนางเขารู้ว่าเขาไม่อาจจะยอมรับนางได้ไม่ต้องนับตัวเขาเลย แม้แต่พ่อแม่เขาก็ไม่อาจจะรับได้หากเขาต้องแต่งงานกับนางตอนแรกเขาเตรียมใจที่จะตายแล้ว เมื่อคิดว่าอีกฝ่ายจะฆ่าเขาหากเขาปฏิเสธไม่คิดเลยว่าอีกฝ่ายจะไม่ฆ่าเขาและส่งเขามายังเกาะร้างนี้แทนโดยวางแผนจะขังเขาไว้ที่นี่ไปตลอดชีวิต มีคนมา สีหน้าของต้วนเหนียนเทียนเปลี่ยนไปทันทีเขารีบดึงชายหนุ่มที่อยู่ข้างๆเข้ามาพวกเขาพากันแอบราวกับหากถูกพบตัวจะโดนลงโทษ ชายหนุ่มแอบชะโงกหัวไปดูและพบกับชายแก่กับชายวัยกลางคนเขารีบพูดขึ้นมาใต้เท้าเสวียผิงกับใต้เท้าเชิงอัน ทั้งสองคนไม่ได้ลดเสียงลงเลยตอนที่พูด ดังนั้นต้วนเหนียนเทียนและเพื่อนจึงได้ยินอย่างชัดเจน ข้าได้ยินมาว่ามียอดฝีมือควบวิถีที่แข็งแกร่งปรากฏตัวขึ้นในอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์ มันเป็นความจริงหรือ ใช่ข้าได้ยินมาว่าเขามาจากโลกภายในแผนผังการสร้างชีวิตเขามาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ไม่กี่สิบปีก่อนแต่เขากลับก้าวขึ้นมาขอบเขตควบวิถีได้น่ากลัวเสียจริง ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมติดตามในตอนต่อไปนะคะ